สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกติพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมระบบน้ำของไอ้สวนอินทผลัมนะครับ สวนอินทผลัมพันธุ์เม็ดจูลเป็นระบบน้ำ ของสวนอินทผลัมนะครับนี่ครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่อน้ำที่ว่าเพิ่นส่งไปนะครับ ก็จะแยกเป็น3ทางนะครับ ก็จะไปโซนซ้ายขวานะครับ สำหรับสวนอยู่นี่ก็จะมีอยู่5ล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะแยกไป3ล็อกครับ ฝั่งนี้ครับจะแยกไป3ล็อกนะครับ ตรงนี้ก็จะแยกไปอีก2ล็อกนะครับสำหรับระบบน้ำนะครับ ก็ ใหญ่นะครับสำหรับสวนนี้ก็ใหญ่อยู่ครับประมาณ100ผมว่ากับประมาณเกือบ100กว่าไร่ได้อยู่ครับถ้าเป็นบ้านเฮานะครับ กะล็อกหนึ่งกับประมาณ20ไร่22ไร่ประมาณนี้นะครับนี่ครับระบบน้ำเพิ่นนะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็น ตัวกรองน้ำตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาชมข้างนอกก่อนครับผม นี่ครับ ก็คือว่าปุ๋ยเพิ่นนะครับนี่จะปุ๋ยทั้งปุ๋ยนะครับใหญ่ๆนี่ ปุ๋ยนี่เพิ่นก็จะให้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับทั้งอิสราเอลนะครับ ใส่เป็นปุ๋ยน้ำครับผม จะเป็นปุ๋ยเกล็ดคล้ายๆไอ้ปุ๋ยเกลือบ้านเฮานะครับปุ๋ยเกล็ด แล้วก็อีกบางทีก็จะเอาเป็นน้ำมักนะครับน้ำมักเป็นพวกไอ้น้ำมักขี้งัวอย่างนี้นะครับนี่ครับระบบเพิ่น คือตอนนี้เพิ่นบ่ใส่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเพิ่นยังไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่นก็จะปล่อยให้มันแทงจันทร์ก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าตัดแต่งอยู่นะครับ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับให้น้ำปกตินะครับโดนๆให้เท่านึงเป็นหน้าฝนนะครับ นี่ครับเพิ่นก็จะปล่อยมาตามนี้เลยครับนี่สายยางเพิ่น ก็จะให้มาเข้าตัวนี้ครับสำหรับระบบน้ำนะครับนี่ครับ ก็ส่งมานี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าให้น้ำนะครับนี่ เอาตัวนี้เป็นตัวให้ปุ๋ยนะครับสายปุ๋ยเพิ่นนะครับ ก็จะใส่แรงดันจากน้ำครับผมตัวนี้ครับ เป็นแรงดันจากน้ำ บ่ได้ใส่ไฟฟ้าหรือว่าใส่มอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันน้ำนะครับนี่ครับต่อน้ำมาจากไอ้ข้างในนะครับท่อน้ำใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับใส่แรงดันนะครับตัวนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับดันปุ๋ยนะครับ ก็จะดันปุ๋ยเขาว่านี่ครับนี่ ครับ ก็คือว่าจะมีสายหน่อยๆนะครับส่งปุ๋ยเขานี้นะครับนี่ ครับ มันก็จะดันเข้าไปในน้ำเลยนะครับปล่อยเข้าไปในสวนเลยครับ นี่นะครับ สำหรับระบบที่ว่าให้ปุ๋ย ของสวนอินทผลัมนะครับบ่คือบ้านเฮานะครับมันจะให้ทางน้ำเลยครับ อัตราส่วนนี่ผมก็ยังบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นให้เท่าใดทำหัวหน้าอยู่ครับเพิ่นบ่เคยบอกนะครับ อัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในนะครับ ชมระบบน้ำเพิ่นนะครับ ตัวนี้คือว่าตัวน้ำเขานะครับนี่ ตอนนี้เพิ่นบ่น่าจะให้น้ำครับเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับสำหรับน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อเมนเลยนะครับท่อเมนที่ว่าฝังมาจากใต้ดินเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ส่งมาจากใต้ดินนะครับแล้วเพิ่นก็ค่อยจะส่งเข้าไปในตัวนี้เป็นระบบ ตัวกรองตัวแรงดันเพิ่นนะครับก็หลายอย่างครับนี่ครับ น้ำเนี่ยเพิ่นก็จะส่งเข้าไปข้างในแหละครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม อาจจะบ่ชัดอาจจะย้อนแสงจังหน่อยเนาะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะตัวดำๆนี่ก็จะเป็นปรินเตอร์ครับนี่เพิ่นเอิ้นปรินเตอร์นะครับ นี่ครับตัวดำๆนี่ครับ ทางนี้ย้อนแสงครับ นะครับมีฮอดกล้องนะครับมีฮอดกล้องคือว่ากล้องวงจรปิดนะครับนี่ นี่ครับกะย่านคนมาเฮ็ดมาลักเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องควบคุมเพิ่นนะครับเป็นที่ว่าใส่เปิดทางโทรศัพท์เพิ่นนะครับนี่ เปิดน้ำปิดน้ำเพิ่นจะเปิดอยู่บ้านเลยครับบ่ได้มาเปิดอยู่นี่นะครับ นี่กล้องตัวนี้นะครับ เปิดปิดควบคุมทางโทรศัพท์เลยนะครับ นี่ครับระบบน้ำเพิ่นส่งเข้ามาจากท่อใหญ่นะครับ ใส่แรงดันดันเข้ามานี่นะครับ นี่ครับโซนนี่นะครับสำหรับไอ้แรงดันน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะมากรองนะครับตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับตัวดำๆที่ อยู่เทิงนี้นะครับก็จะเป็นตัวกรองน้ำอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับมากรองอีกด้านหนึ่งนะครับน้ำ ก่อนจะส่งเข้าไปในสวนนะครับเข้าไปในสวนแล้วก็จะไปกรองอีกก่อนจะเข้าไปให้น้ำอินทผลัมก็จะไปกรองเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นถังไอเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ครับจะมีเครื่องตัวนี้พร้อมนะครับ อันนี้ก็คือว่าเครื่องไอ เป็นเครื่องที่ว่าเพิ่นจะให้คือว่าเฮ็ดให้น้ำสะอาดน้ำใสนะครับเครื่องนี้ครับ นี่ครับเป็นไอไว้เติมคลอรินนะครับจะเป็นคลอรินที่ว่าเป็นผงๆนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าเหลือบ่นะครับ โอ้เหลืออยู่ครับเหลืออยู่นี่ครับคลอรินครับ เป็นผงนะครับสำหรับเติม นี่ครับเป็นคลอรินเครื่องตัวนี้เพิ่นก็ที่คือว่า เพิ่นก็จะให้ตามปริมาณนะครับเพิ่นก็สิตรวจวัดเบิ่งว่าน้ำสกปรกส่ำใดนะครับ เพิ่นก็ค่อยจะให้ตัวนี้นะครับ ให้คลอรินผสมคลอรินเข้าไปอีกเทื่อนึงนะครับในน้ำนะครับ สำหรับน้ำไร่นี่นะครับ น้ำสวนนี่นะครับสวนอินทผลัมนะครับ นี่ครับไปส่งไปพี่ สำหรับน้ำสวนนี่จะเป็นน้ำที่ว่าน้ำจากน้ำที่ว่าน้ำอาบนะครับน้ำอาบน้ำใส่น้ำซักผ้าจังซี่นะครับ เพิ่นจะเอามารีไซเคิลหรือว่าเอากลับมาใส่ใหม่มากรองใส่ใหม่นะครับ มันก็จะสกปรกจังหน่อยนะครับ นี่ครับระบบน้ำเพิ่น เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมโตเพิ่นกรองน้ำอีกเทื่อนึงนะครับจากที่เพิ่นส่งไปนี่นะครับ เพิ่นส่งลงใต้ดินก็แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ ก็จะพาไปเบิ่งโซน ในสวนนี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งในสวนอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับระบบน้ำที่ว่าเพิ่นส่งมาจากไอ้ที่ว่าผมไปเบิ่งพาไปเบิ่งตอนแรกๆนะครับ นี่เพิ่นก็จะส่งมานี่นะครับสำหรับระบบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนครับนี่ ก็เฮ็ดถนนไว้ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกหนึ่งสินะครับนี่ฝั่งนี้ล็อกหนึ่ง ฝั่งนี้อีกล็อกหนึ่งนะครับสำหรับถนนเพิ่นนี่ก็น่าจะเฮ็ดประมาณ14 เมตร15 เมตรได้อยู่ครับผมว่านี่ความกว้างของถนนนะครับ น้ำเพิ่นก็จะออกมาจากไอ้บล็อกสั้นน้ำนะครับนี่ครับ ก็ฝังมาใต้ดินนะครับแล้วเพิ่นก็จะมาส่งมาอีกส่งมานี่อีกเทื่อนึงนะครับนี่ พอส่งมานี่ก็จะมาใส่ตัวกรองอีกเทื่อนึงครับสำหรับกรองน้ำนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวกรองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวกรองน้ำอีกเทื่อนึงนะครับ นี่น้ำเพิ่นก็บ่ได้เปิดนะครับบ่มีน้ำดอกผมว่า นี่ครับ เป็นตัวกรองน้ำนะครับก็จะมากรองอีกเทื่อนึงจากที่กรองจากบล็อกสั้นน้ำมาแล้วนะครับ กรองนี้แล้วเพิ่นก็จะส่งมานี่ครับฝั่งนี้ก็จะอยู่ฝั่งของผมนะครับซ้ายขวานะครับ เพิ่นก็จะลดท่อน้ำลงอีกนะครับให้เป็นขนาดนี้นะครับ ลดท่อน้ำลงให้น้อยลงอีกนะครับสำหรับส่งน้ำก็จะได้แห้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วเปิดอัตโนมัติขึ้นนะครับ ตัวนี้ พอเปิดน้ำจากข้างพุ่นมาเพิ่นก็จะทำงานเลยนะครับ ก็จะแบ่งเครื่องสวนนะครับซ้ายขวา ตัวนี้ก็จะย้อนกลับขึ้นไปทางล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนที่นะครับให้น้ำนะครับ ตามร่อง ตัวนี้ก็จะค้ำไปฟังพุ่นครับ ก็จะฝังไว้ใต้ดินเลยนะครับ ก็จะให้ไปทั้งล็อกหนึ่งนะครับ ล็อกหนึ่งล็อกสองที่นะครับสำหรับหัวน้ำนี่ นี่ครับเพิ่นก็จะให้ฝังไปใต้ดินนะครับ ก็จะมีท่อเมนฝังอยู่ตารางนี่ครับ ท่อเมนน้ำนะครับ ก็จะฝังอยู่ตารางครับ นี่ครับท่อเมนใหญ่ก็จะฝังตารางแล้วเพิ่นก็จะมาโผล่ขึ้นนี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นนี้กันครับ มันจะชัดกว่าตัวนี้จากหกจังหน่อยนะครับ นี่ครับจะเป็นท่อเมนใหญ่นะครับ ฝังจากใต้น้ำแล้วเพิ่นก็จะโผล่ขึ้นมาตามร่องอินทผลัมนะครับร่องที่ว่าเพิ่นปลูกตามต้นนะครับนี่ครับ มาแล้วก็จะโผล่ขึ้นนี่ครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่เนาะครับนี่ ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะโผล่ขึ้นนี่นะครับคือว่าฝังไว้ใต้ดินนะครับ โผล่ขึ้นนี่แล้วก็จะมาให้น้ำตรงนี้นะครับให้น้ำต้นแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นน้ำหยดครับ น้ำหยดนี่ก็จะตัวนี้เพิ่นจะใส่ตัวตาน้ำความยาวของตาน้ำ1 เมตรนะครับ1 เมตรแต่ให้10ตาน้ำนะครับให้หยดลง10ตาน้ำนะครับแต่ละคนแต่ละคนนะครับ พอมาตัวนี้แล้วก็จะมาต่อเป็นสายตันนะครับใส่ข้อต่อนะครับ ใส่ข้อต่อต่อเป็นสายตัน นี่ครับข้อต่อเพิ่น สำหรับนี่บ่ได้ใส่นี่นะครับเป็นข้อต่ออย่างเดียวนะครับนี่บ่ได้ติดกาวติดหยังนะครับเป็นสาย PE ครับ ก็จะเป็นสายตันนะครับ ก็จะเล่นตามร่องกลางนะครับไปกลางต้นนะครับ กลับไปให้ต้นนึงนะครับไปเรื่อยๆจนสุดแถวหมดแล้วครับ พอไปฮอดต้นก็จะตัดต่อแล้วก็ใส่เป็นตาน้ำหยดนะครับสายน้ำหยดนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาบ้างนะครับ ผมว่าน่าจะดีนะครับเอาไปฝังไว้ใต้ดินก็จะดีขึ้นครับ เขาฝังไว้ใต้ดินเขาค่อยไปโผล่ขึ้นตรงโคนต้นที่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใส่บ้างนะครับสำหรับคนที่ว่าจะเฮ็ดสวนเฮ็ดการเกษตรนะครับ ระยะต้นเพิ่นนะครับที่นี่เพิ่นก็จะปลูกห่างกันอยู่9 เมตรนะครับ9 คูณ 9เลยครับในนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็9 เมตรนะครับนี่ ระยะต้นนี่ก็9 เมตรครับนี่ระยะห่างของแถวก็9 เมตรนะครับ ระบบน้ำมันก็จะให้แบบนี้นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นเป็น คือว่าโผล่ขึ้นเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับระบบน้ำ โผล่ขึ้นแล้วก็จะต่อมาแบบนี้นะครับนี่ต่อไปเรื่อยๆจนสุดปลายสายนะครับ นี่ครับก็จะโผล่ขึ้นแบบนี้นะครับระบบน้ำเพิ่น ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ สำหรับไอ้ระบบน้ำนะครับ ผู้ใดคิดว่าจะปลูกอินทผลัมหรือว่าเฮ็ดอินทผลัมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนใดที่ว่าได้มาเสาะน้ำนะครับมาเสาะน้ำผมก็สิถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าเพิ่นเสาะแบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับเสาะเพื่ออีหยังนะครับเพราะก็ต้องเสาะออกนะครับเพราะว่าจันมันแตกมาแล้ว เขาจะผสมเกสรนะครับผสมเกสรแล้วพอออกลูกเขาก็ต้องมาแต่งลูกนะครับแต่บ่เสาะน้ำเขาก็เฮ็ดบ่ได้ครับ ก็ต้องเสาะออกถ้าเขามาเสาะช่วงที่ว่าเพิ่นแตกจันเนี่ยคือว่าอันตรายนะครับ ก็จะไปถือจันเพิ่นนะครับถือจันเพิ่นก็จะ จันก็จะเสียหายนะครับต้องเฝ้าเสาะก่อนมันสิออกจันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สวนอินทผลัมนะครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็ลองเอาไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ของพี่ๆน้องๆของท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม